ดูดวงชาวราศีธนู เทวดาลงมาจากสวรรค์ ระวังคืนนี้ไม่ได้นอนจัดหนัก ตีลังกาหลับนาทีเนี้ยอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมปัญหาต่างๆนะผมเกิดขึ้นในโชคชะตา มันพลิกแพลงแปลกประหลาดผิดแผกแหวกแนว ให้ท่านระแวดระวังเป็นพิเศษ เทวดาแบบนี้นะผมลงมาพิลึกพิลั่น นะครับตีลังกาหลับก็มีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาถือถ้วยทองส่งมอบให้แก่ท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำ พลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา การหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวอยู่ให้บังเกิดขึ้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะครับจะให้ตีลังกานะครับ3ตลบ10ตลบก็ต้องยอม นะผมเพราะว่าเทวดานำเงินนำทองมาให้ นะจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีเงินมีทองถือว่าเป็นใช้ได้ นะผมเราจะฝันถึงว่าจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้หรือโดนจัดหนักในความฝันก็ไม่เป็นไร ขอรวยไว้ก่อนแล้วกัน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอาจจะได้เจอคู่ครองเขาเรียกว่าเทวดาเก่าเป็นคู่รักเก่าในอดีตชาติเข้ามาสนับสนุนค้ำชูใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามานะครับสนับสนุนค้ำชูได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ปกปิดซ่อนเร้นมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นการที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้การปฏิบัติการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตีลังกาก็ยอมแล้วครับกี่ตลบก็ว่ามาท่านเทวดาเจ้าขา นะผมการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านยืนหยัดให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะครับอยู่ให้เป็นจัดหนักให้เป็นจัดหนักให้ไว นะผมด้วยบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่ยิ่งนัก นะครับเหรียญใหญ่มาเริ่มรางวัลแจ็คพอตนะครับ72 ล้านทำไมจะไม่ได้เกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าได้ที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย3ถ้วยทอง นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียรับ The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลต้องอยู่ให้เป็น รับเทพเทวดานะตกตำแหน่ง The World ส่งดวงแก้วมณี เขาเรียกว่าส่งสมบัติมนุษย์โลกมนุษย์ลงมาให้เพราะฉะนั้น สมบัติโลกมนุษย์มีอะไรบ้างก็มีรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่มินิคูเปอร์รถยนต์ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นบ้านนะบ้านก็หา10 ล้าน100 ล้าน ส่งมอบให้แก่ท่านมันก็มีความสุข ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่างกายแจ่มใสจิตใจแจ่มใส ครับผมก็มีความสุขเพราะฉะนั้นจะตีลังกาหลับจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็พอแล้ว ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ติปหมอซันให้ติปทางช่องนะครับสนับสนุนทางช่องให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม ครับผมทางช่องจะได้ทำคลิปของชาวราศีธนูมากๆให้แก่ท่านนะครับท้ายคลิปนะครับเราทำคลิปทำนายดวงเอาไว้นะครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ราศีธนูเป็นราศีที่มีความกระตือรือร้นมองโลกในแง่ดีและรักอิสระ ในเดือนนี้ชาวธนูจะได้พบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ มากมายลองมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อการงาน ส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงบันดาลใจในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยม คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะของตัวเอง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถและสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเนื่องจากดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายควรพูดจาให้ชัดเจนและตรงไปตรงมา สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์ และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวธนูจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะช่วยให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้นและมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในระยะยาว ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาอาจเป็นโบนัสค่าคอมมิชชั่น หรือเงินก้อนที่รอมานานแต่ควรระวังการใช้จ่ายในช่วงกลางเดือน เนื่องจากดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเกินตัวหรือถูกชักจูงให้ซื้อของที่ไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ ด้านการเรียน สำหรับชาวธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการค้นพบดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการศึกษาของคุณจะช่วยเพิ่มความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็นคุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการเรียนและการค้นคว้ามากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือการแข่งขันทางวิชาการซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณอย่าลังเลที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้เพราะอาจนำไปสู่โอกาสที่ดีในอนาคต ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ ควรวางแผนการเรียนและการทำงานอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดหรือการทำงานไม่ทันกำหนด ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสำหรับการสอบหรือการนำเสนอผลงาน คุณจะมีความเข้าใจในเนื้อหาการเรียนได้ดีขึ้น และสามารถจัดระเบียบความคิดได้อย่างเป็นระบบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวธนูที่ประกอบอาชีพค้าย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณจะช่วยเพิ่มโชคลาภและความสำเร็จในการทำธุรกิจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายใหม่ ที่มีศักยภาพสูง ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและขยายฐานลูกค้าของคุณ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้าหรือการจัดส่งควรตรวจสอบ ระบบการจัดการสินค้าคงคลัง และการขนส่งให้มีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับยอดขายที่เพิ่มขึ้น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์การตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงคุณอาจได้แนวคิดใหม่ๆ ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณ ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก เกณฑ์การเดินทาง สำหรับชาวธนูที่มีแผนการเดินทางในเดือนนี้โดยรวมแล้วจะเป็นไปด้วยดีแต่ก็มีบางช่วงที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนการเดินทางจะราบรื่นและอาจได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาคุณอาจได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการงาน หรือการเรียนของคุณในอนาคต ในช่วงกลางเดือนควรระมัดระวังในการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางทางไกลหรือการเดินทางต่างประเทศ เนื่องจากดาวเนปจูนจะสร้างความสับสน และอาจทำให้เกิดความผิดพลาดในการวางแผน หรือการจองที่พักควรตรวจสอบรายละเอียด การเดินทางอย่างละเอียด และเผื่อเวลาสำหรับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนการเดินทางระยะสั้น หรือการเดินทางในประเทศจะเป็นไปด้วยดีคุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางเพื่อพักผ่อนหรือท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลายและเติมพลังให้กับตัวเอง โดยสรุปแล้วเดือนจะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีธนูคุณจะมีพลัง และแรงบันดาลใจในการทำงานและการเรียนรู้แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารและการใช้จ่ายการวางแผนอย่างรอบคอบ และการรักษาสมดุลในชีวิตจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่ขอให้ชาวธนูทุกท่านมีความสุข และประสบความสำเร็จในเดือนนี้ค่ะ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันดาวศุกร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรักและความสัมพันธ์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมความเข้าใจและการสื่อสารระหว่างคู่รัก ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันในกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบอาจเป็นการท่องเที่ยวสั้นๆ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นดาวอังคาร ซึ่งเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งและพลังงาน จะส่งผลให้เกิดความเห็นต่างในบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการเงิน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน คำแนะนำสำหรับช่วงนี้คือให้ใช้ความใจเย็น และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายพยายามหาจุดกลาง และประนีประนอมหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตัดสินใจหรือพูดจาในลักษณะที่อาจทำร้ายความรู้สึกของกันและกัน ในช่วงปลายเดือนดวงดาวจะส่งเสริมให้คุณและคู่รักได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกครั้ง อาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกัน เช่นการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาวของความสัมพันธ์ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตร หรือการขยายครอบครัวดาวพฤหัสบดี ซึ่งเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ และการเติบโตจะส่งผลดีต่อเรื่องนี้ โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ให้แข็งแกร่งขึ้นแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่หากทั้งคู่ร่วมมือกัน และใช้ความเข้าใจก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีธนูที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลงดาวศุกร์จะส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆมากขึ้น อาจผ่านการทำงานการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรือแม้แต่การท่องเที่ยวเป็นช่วงที่ดีในการเปิดใจและทำความรู้จักกับคนที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบ และความจริงจังจะส่งผลให้คุณมีความระมัดระวังในการเลือกคู่ครองมากขึ้นคุณอาจรู้สึกว่าต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงและจริงจังมากกว่าการผูกพันแบบชั่วคราว ในช่วงกลางเดือนอาจมีคนที่คุณสนใจเข้ามาในชีวิตแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น ดาวพุธซึ่งเกี่ยวข้องกับการสื่อสารจะช่วยให้คุณสามารถแสดงความรู้สึก และความคิดของตนเองได้อย่างชัดเจน ใช้โอกาสนี้ในการพูดคุย และทำความเข้าใจกับคนที่คุณสนใจเพื่อดูว่ามีความเข้ากันได้หรือไม่ ในช่วงปลายเดือนดวงดาวจะส่งเสริมให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเป็นช่วงที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์อาจเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หากคุณพบคนที่ถูกใจ และมีความเข้ากันได้ สำหรับคนที่เพิ่งผิดหวังจากความรักเก่าเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาและการเริ่มต้นใหม่ ให้เวลากับตัวเองในการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ และพัฒนาตนเอง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในด้านความรักสำหรับชาวราศีธนูทั้งคนมีคู่และคนโสดแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่หากรู้จักใช้สติและความเข้าใจก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและอาจพบกับความรักที่มั่นคงและยั่งยืนในที่สุด ให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วย เพราะนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงของชาวราศีธนู